สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องขยับปาก สำหรับวันนี้จะพาทุกคนมารู้จักกับเรื่องราวของท้าวศรีจุฬาลักษณ์ พระสนมผู้มักมากด้วยกาม จนต้องถูกสั่งประหารด้วยการโยนให้เสือกิน ท้าวศรีจุฬาลักษณ์ หรือท้าวศรีสุลาลักษณ์ ปรากฏในพระราชพงศาวดาร มีนามเดิมว่า แจ่ม เป็นนางบาทบริจาริกาในสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ซึ่งหมายถึงภรรยาที่เป็นสามัญชนของพระมหากษัตริย์ พระมหาอุปราชและเจ้าฟ้า หรือเรียกว่าหญิงที่มีหน้าที่รับใช้ปฏิบัติพระเจ้าแผ่นดิน นางเป็นผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นหญิงมากรัก เพราะนอกจากจะเป็นพระสนมเอกในสมเด็จพระนารายณ์มหาราชแล้ว ก็ยังมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับชายชาวโปรตุเกสคนหนึ่ง ต่อมาก็มีความสัมพันธ์กับเจ้าฟ้าน้อย พระราชอนุชาของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชอีก หรือภาษาชาวบ้านก็เรียกว่าเป็นชู้กับน้องชายสามีตัวเอง ทำให้ชาวบ้านชาวเมืองต้องขับเพลงเกริ่นถึงพฤติกรรมอันไม่เหมาะสมของนาง เชื่อว่าตอนนี้ทุกคนคงอยากรู้แล้วล่ะค่ะ ว่าเริ่มต้นชีวิตของแจ่มนั้นเป็นมาอย่างไร จากภรรยาสมเด็จพระนารายณ์ทำไมถึงได้ถูกสามีสั่งสังหาร ชีวิตของแจ่มนั้นเริ่มจากตรงนี้ค่ะ ด้วยว่าแจ่มหรือท้าวศรีจุฬาลักษณ์ได้เกิดมาในครอบครัวเชื้อสายผู้ดี ซึ่งมีรกรากเดิมที่อยู่บ้านพลูหลวงแถบเมืองสุพรรณบุรี ไม่ปรากฏนามของบิดา แต่รู้ว่าเป็นขุนนางชั้นสูงผู้มีอำนาจยิ่งในกรมคชบาล อีกทั้งมารดาของแจ่ม คือพระนมเปรม เป็นนางนมที่ดูแลสมเด็จพระนารายณ์มหาราชมาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ แจ่มยังมีพี่ชายอีกคนชื่อทองคำ ซึ่งต่อมาคือสมเด็จพระเพทราชา พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ ยี่สิบแปด แห่งกรุงศรีอยุธยา ที่ภายหลังก็ได้แย่งชิงราชบัลลังก์จากสมเด็จพระนารายณ์มหาราช แจ่มเข้าถวายตัวรับใช้พระเจ้าแผ่นดิน ในตำแหน่งพระสนมเอกของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช มีบรรดาศักดิ์เป็นท้าวศรีจุฬาลักษณ์ หนึ่งในตำแหน่งสนมเอกสี่ทิศ ตามโบราณราชประเพณีของพระมหากษัตริย์สมัยอยุธยา เอกสารของฟรองซัวอองรีตูแปง ระบุว่าท้าวศรีจุฬาลักษณ์คือผู้มีความงามมาก และเป็นที่ชื่นชมของทุกคน และเป็นสนมเอกที่โปรดปรานคนหนึ่ง แต่เอกสารของบาทหลวงเดอะแบส ระบุว่าท้าวศรีจุฬาลักษณ์เป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้ากล คล่องแคล่วว่องไว และเป็นคนมีหน้ามีตาที่นั่น สำหรับการคบชู้ของนางนั้น กล่าวกันว่าท้าวศรีจุฬาลักษณ์เป็นคนโปรดของสมเด็จพระนารายณ์ พระสนมจึงมักกราบทูลขอพระบรมราชานุญาตออกจากพระราชวัง เพื่อรักษาแผลที่ขาของตัวเอง แต่ที่จริงคือไปสังวาสกับชายต่างด้าวในหมู่บ้านโปรตุเกส ก็คือการออกไปมีเพศสัมพันธ์กับชู้นั่นเองค่ะ ซึ่งการรักษากับนายแพทย์เดเนียล ศัลยแพทย์ชาวดัตช์เชื้อสายฝรั่งเศสนั้น เขาทั้งคู่ต่างก็รู้เห็นเป็นใจ โดยอ้างกับสมเด็จพระนารายณ์มหาราชว่า แผลที่ขานั้นเป็นแผลฉกรรจ์ จะต้องใช้เวลาในการรักษานานกว่าจะหาย ซึ่งก็ทำให้ประชาชนเนี่ยพบเห็นพฤติกรรมอื้อฉาวของนาง จนต้องพากันร้องเพลงถึงความอัปรีของนางไปทั่วพระนคร แต่ท้าวศรีจุฬาลักษณ์ก็ปฏิเสธโดยอ้างว่าตนเองถูกใส่ร้ายป้ายสี ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น พระนางก็พยายามเอาพระทัยสมเด็จพระนารายณ์เพื่อให้รอดพ้นจากข้อครหา และสมเด็จพระนารายณ์มหาราชก็ทรงให้นางอยู่แต่ในพระราชวัง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องอื้อฉาวอีก แต่ด้วยเป็นคนที่มักมากในกามคุณ ก็จะต้องหาหนทางเสพสมกามให้สมกับความหื่นกระหายของตัวเอง และจากการที่ท้าวศรีจุฬาลักษณ์ต้องอยู่แต่ในเขตพระราชฐานชั้นในของพระราชวัง ที่ห้อมล้อมไปด้วยเหล่านางกำนัลใน พระนางก็พยายามมองหาชายที่จะเข้าถึงได้ ซึ่งก็มีแต่เพียงเจ้าฟ้าน้อย น้องชายของสามีตัวเอง ผู้เป็นเจ้าหนุ่มรูปงามเพียงพระองค์เดียวที่นางจะสานสัมพันธ์ได้ นางจึงพยายามหาลู่ทางในการสร้างสัมพันธ์กับเจ้าฟ้าน้อย ให้เจ้าฟ้าน้อยพอใจ จนนำไปสู่สัมพันธ์สวาทของทั้งคู่ในที่สุด ทั้งคู่แอบมีความสัมพันธ์กันอย่างลับๆมาสักระยะ และเรื่องของทั้งคู่ก็ถูกเปิดโปงมาจากการที่อยู่มาวันหนึ่ง เจ้าฟ้าน้อยเสด็จมาเข้าเฝ้าสมเด็จพระนารายณ์ ซึ่งในการเข้าเฝ้าต้องถอดฉลองพระองค์หรือเสื้อไว้ด้านนอกก่อนเข้าเฝ้า ระหว่างการเข้าเฝ้านั้น ท้าวศรีจุฬาลักษณ์เดินผ่านข้างห้องที่ประทับ เห็นฉลองพระองค์ของเจ้าฟ้าน้อย จึงคิดสนุกเอาฉลองพระองค์ไปซ่อนไว้ในตำหนัก หวังว่าถึงเวลาที่เจ้าฟ้าน้อยเสร็จจากเข้าเฝ้าแล้ว ไม่เห็นฉลองพระองค์ เจ้าฟ้าน้อยก็คงจะรู้ได้ในทันทีว่าใครเป็นผู้เอาไป นางตั้งใจจะให้เจ้าฟ้าน้อยไปหาเสื้อผ้าที่ห้องของนาง แต่เจ้าฟ้าน้อยมิได้เฉลียวพระทัยหรือเอะใจ ก็เข้าใจว่าฉลองพระองค์หายไปจริงๆ เมื่อเรื่องนี้ถึงหูสมเด็จพระนารายณ์ พระองค์ก็ทรงพิโรธยิ่งนัก ว่ามีคนมาขโมยทรัพย์ของพระราชอนุชาหรือน้องชายถึงในเขตพระราชฐานได้อย่างไร และผู้ที่จะหยิบออกไปได้จะเป็นใครได้เล่า ก็มีแต่ผู้ที่มาจากพระราชฐานฝ่ายในเท่านั้น พระองค์จึงมีรับสั่งให้ผู้คนค้นหาให้ทั่วอย่างทันที โดยเข้าค้นที่ห้องของท้าวศรีจุฬาลักษณ์ก่อน ซึ่งทันใดนั้นก็พบฉลองพระองค์เจ้าฟ้าน้อยอยู่ในห้องอย่างโจ่งแจ้ง เหล่านางรับใช้จึงรีบเอาตัวรอดชิงกราบบังคมทูลความระยำตำบอนของเจ้าศรีจุฬาลักษณ์จนสิ้น สมเด็จพระนารายณ์ทรงพระพิโรธเจ้าฟ้าน้อยและพระสนมเป็นอันมาก เนื่องด้วยทั้งสองได้อกตัญญูต่อพระองค์ผู้ที่ชุบเลี้ยงทั้งคู่มา หลังจากนั้นสมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงตั้งคณะที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน เป็นผู้วินิจฉัยคดีความของเจ้าฟ้าน้อยและท้าวศรีจุฬาลักษณ์ เพราะพระองค์จะไม่วินิจฉัยโทษด้วยพระองค์เอง กลัวว่าจะเอาความโมโหมาเป็นที่ตั้งในการตัดสิน หนึ่งในคณะที่ปรึกษาดังกล่าวคือ พระเพทราชาพี่ชายของท้าวศรีจุฬาลักษณ์เอง ก็ไม่ได้ขอพระราชทานอภัยโทษแก่น้องสาว อีกทั้งยังพิพากษาประหารชีวิตน้องสาวผู้มีพระคุณแก่ตัวเอง ด้วยข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ หรือดูถูกอำนาจของพระมหากษัตริย์ สุดท้ายได้วินิจฉัยว่าเจ้าฟ้าน้อยและท้าวศรีจุฬาลักษณ์มีความผิดจริง จึงตัดสินให้ประหารท้าวศรีจุฬาลักษณ์ด้วยการโยนให้เสือกิน ส่วนเจ้าฟ้าน้อยถูกตัดสินให้ทุบด้วยท่อนจันทร์ แต่กรมหลวงโยธาทิพย์น้องสาวของสมเด็จพระนารายณ์กราบทูลขอพระราชทานอภัยโทษว่า ขออย่าได้ลงโทษจนถึงแก่ชีวิตเลย เห็นแก่ที่พี่เลี้ยงน้องมาเหมือนพ่อเลี้ยงลูก ขอเพียงให้ทรงลงทัณฑ์เสมอที่บิดาทำต่อบุตรเท่านั้น สมเด็จพระนารายณ์ไม่อยากขัดคำขอของน้องสาวอันเป็นที่รัก จึงเปลี่ยนการลงโทษของเจ้าฟ้าน้อยด้วยการเฆี่ยนด้วยหวายแทน แล้วให้พระเพทราชาและพระปีร่วมกันเฆี่ยนอย่างรุนแรงจนเจ้าฟ้าน้อยสลบไป หลังจากนั้นเจ้าฟ้าน้อยก็มีร่างกายที่บวมผิดปกติ ขาเปลี้ยและเป็นอัมพาตที่ลิ้น แต่บ้างก็ว่าพระองค์แสร้งเป็นใบ้ อย่างไรก็ตามขุนนางชั้นผู้ใหญ่และกรมหลวงโยธาเทพ ก็ยังสมัครรักใคร่เจ้าฟ้าน้อยอยู่ ส่วนเจ้าฟ้าน้อยยังทรงแค้นสมเด็จพระนารายณ์มหาราชไม่เสื่อมคลาย ที่ประหารท้าวศรีจุฬาลักษณ์ผู้เป็นชู้รักที่ต้องตายไป และพระองค์ได้ทรงตั้งพระทัยว่า หากวันใดสมเด็จพระนารายณ์เสด็จสวรรคต จะนำพระบรมศพไปเสียบประจานเพื่อแก้แค้นแทนท้าวศรีจุฬาลักษณ์หญิงอันเป็นที่รักของตน ซึ่งแต่เดิมนั้นเจ้าฟ้าน้อยเป็นที่โปรดปรานของสมเด็จพระนารายณ์มาก ถึงขั้นที่จะให้ทรงอภิเษกสมรสกับกรมหลวงโยธาเทพ พระราชธิดาคนโปรดของสมเด็จพระนารายณ์ นั่นหมายความว่า เจ้าฟ้าน้อยถูกวางให้เป็นผู้สืบทอดบัลลังก์ แต่เหตุการณ์กลับพลิกผันเมื่อเกิดเรื่องอื้อฉาวนี้ขึ้นเสียก่อน ซึ่งตามที่ได้มีการบันทึกไว้ การคบชู้ของเจ้าฟ้าน้อยและท้าวศรีจุฬาลักษณ์ทำให้พระนางตั้งครรภ์ลูกของเจ้าฟ้าน้อยหนึ่งคน และในที่สุดเจ้าฟ้าน้อยก็ถูกพระเพทราชาประหารในช่วงผลัดแผ่นดิน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เมื่อได้ฟังเรื่องราวของท้าวศรีจุฬาลักษณ์ พระสนมผู้มักมากในกาม ที่ต้องตายเพราะเป็นชู้กับน้องชายสามีตัวเอง น้องชายที่คบชู้กับพี่สะใภ้ รวมถึงพี่ชายที่ไม่แม้แต่จะร้องขอชีวิตให้น้องสาวของตัวเอง หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้จากเรื่องนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม รับชมและรับฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องขยับปากด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ